สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เนมชอบทำอาหาร วันนี้แม่เนมจะมาแชร์สูตรหมูทอดกระเทียม วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีหมูติดมัน 1 กิโลกระเทียมไทย กระเทียมจีน เม็ดพริกไทยขาวนำเนื้อหมูของเรามาเลาะหนังออก
เอา
ถ้าหมูของใครหนามากๆก็เอามาแล่แบ่งเป็น2ชิ้นถ้าหมูหนามากๆ
เพราะ
การหมักก็จะไม่ถึงเครื่องและเวลานำไปทอดก็จะสุกยาก ข้างนอกอาจจะเหลืองสวยแต่ข้างในจะยังไม่ค่อยสุกดี และที่แม่เนมเลาะหนังหมูออก เวลาทอดหนังหมูของเราจะแข็ง และเวลาทอดอาจจะทำให้น้ำมันระเบิดกระเด็นใส่เราได้ แต่ถ้าใครชอบทานแบบมีหนังหมูติดไม่ต้องเลาะออกก็ได้นะคะ หมูที่จะนำมาใช้ทอดเพื่อนๆสามารถเลือกชิ้นส่วนของหมูที่เพื่อนๆชอบได้เลย อาจจะใช้หมู3ชั้น สันคอ สันนอก สันใน หรือว่าซี่โครงก็ได้ เอาที่เพื่อนๆชอบหรือว่าสะดวกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วมาตำเม็ดพริกไทยขาวของเรากัน ปริมาณที่แม่เนมใส่ก็ประมาณ 15-20 เม็ด เพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามชอบได้เลยนะ ถ้าใครไม่สะดวกตำก็ใช้พริกไทยป่นสำเร็จได้เลย
นะ
เมื่อพริกไทยละเอียดดีแล้วก็ใส่กระเทียมของเราลงไปตำต่อ วันนี้แม่เนมใช้ทั้งกระเทียมไทยและกระเทียมจีน กระเทียมไทยจะให้ความหอมกว่า ส่วนกระเทียมจีนก็จะได้เนื้อเยอะแต่กลิ่นอาจจะสู้กระเทียมไทยไม่ได้
กว่า
เมื่อตำจนละเอียดแล้วก็นำไปหมักหมูของเรา ปรุงรสด้วยรสดีครึ่งช้อนโต๊ะ ชูรสครึ่งช้อนโต๊ะและซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวกะดูประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ปิดท้ายด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้านวดให้เครื่องปรุงของเราเข้ากันกับเนื้อหมู นวดไปเรื่อยๆให้เครื่องปรุงของเราซึมซาบเข้าไปในเนื้อหมูเมื่อเข้ากันดีแล้วก็นำไปหมักทิ้งไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงหรือว่ามากกว่านั้นนำไปแช่ตู้เย็นพักทิ้งไว้เลย
นั้น
การหมักหมูแบบใช้กระเทียมสดไม่แนะนำให้หมักข้ามคืนนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีกลิ่นเปรี้ยวแบบแหนม เมื่อครบเวลาแล้วนำหมูของเราออกจากตู้เย็นและใส่แป้งทอดลงไปประมาณ1ทัพพี ใครจะเติมน้ำเพิ่มเข้าไปนิดหน่อยก็ได้นะคะ และคลุกเคล้าให้เข้ากันการใส่แป้งทอดปริมาณก็ตามใจชอบได้เลยนะคะใครจะชอบหมูแบบกรอบๆคลุกเคล้าหมูหมักของเรากับแป้งจนเข้ากันดีแล้ว
เผื่อ เมื่อ
ก็เตรียมไปตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปเกือบครึ่งกระทะเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็รอให้น้ำมันของเราร้อนได้ที่นำหมูของเราไปทอดทีละชิ้น เนื้อหมู 1 กิโลแม่เนมจะแบ่งทอดเป็น2รอบนะคะ ใช้ไฟกลางๆในการทอดเมื่อเราใส่หมูไปจนเต็มกระทะแล้ว ยังไม่ต้องคนหรือทำอะไรปล่อยให้เนื้อหมูเขาเริ่มสุกไปเรื่อยๆ เมื่อเราสังเกตว่าหมูด้านล่างเขาเริ่มเหลืองแล้ว แล้วก็จะกลับก่อน1รอบ กลับเสร็จแล้วก็ปล่อยให้หมูอีกฝั่งหนึ่งเขาเหลืองเท่าๆกัน เมื่อหมูด้านล่างเขากรอบเหลืองสวยดี แล้วก็กลับอีกฝั่งหนึ่งไปทอดอีกรอบนึง การทอดหมูเราไม่ต้องกลับบ่อยๆ แค่รอมันเหลืองดีแล้วค่อยกลับทีเดียว พอไม่มีหนังหมูเราก็หมดกังวลเรื่องน้ำมันจะกระเด็นไปเลยค่ะ เมื่อหมูของเรากรอบเหลืองสวยดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันได้เลย เนื้อหมูของเราจะมีความฉ่ำกรอบนอกนุ่มใน หอมถึงเครื่องกระเทียมพริกไทยมาก รสชาติก็จะเข้มข้นเค็มนัวกำลังดีเลย ใครจะทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวเหนียวรสชาติก็กำลังดี หรือใครจะทานกับซอสพริก น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มแจ่วก็เข้ากันได้หมด เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ